ผู้หญิงเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ย ผมไม่มีวันมองหรอกครับ เป็นการไม่ให้เกียรติเธอครับ อ่ะแล้วเป็นยังไงอ่ะเมื่อกี้อ่ะเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า อ่าอืมขาวมากเลยครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ได้มองครับ อ่ะใจเอเด็กๆ เนี่ยพี่ทองดีไปตระเวนหาซื้อตุ๊กตามาตอนนี้ได้มาละ ทั้งหมดห้าตัวเนี่ยมีตัวผู้ชายหนึ่งตัวด้วย เสื้อผ้าก็มี ตั้งใจไว้ว่าจะเอามาทำละครสนุกสนุกให้เด็กๆดูนะอืมแต่ว่า มันต้องตั้งชื่อก่อนนะ เอาเด็กๆมาช่วยกันตั้งชื่อดีไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันทีละตัวเลยดีกว่าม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 า นี่นี่เอาดูตัวผู้ชายกัน ผู้ชายเนี่ยมีตัวเดียวหาซื้อยากมากเลยอ่ะ แล้วก็ มีหน้าเดียวอ่ะ ไม่ไม่เอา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 เอ้ย เห็นไหมตัวผู้ชายเนี่ยขาขยับได้แงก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  สมาร์ทนั่งได้ แอกรองเท้าเอาถอดได้อืมเท้าเหม็นนะเนี่ยโอ้ใส่ไว้เหม็น <laughs> อ๋องอเข่าได้ด้วยเหรออ๋อ นี่ก็เต้นแหกขาได้อะดิอ่ะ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 หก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  เอตัวนี้เด็กๆ เขาชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดี หน้าเขาฝรั่งมากเลยนะ เนาะชื่อแบบเท่ๆฝรั่งนะหน้าฝรั่งผิวขาว งั้นเอาชื่อฝรั่งแบบว่า ชื่อพี่เผือกนะ <laughs> ไม่เอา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 เอาบอยดีกว่านะบอยบอยง่ายๆชื่อเล่นชื่อบอยแล้วกันบอย ชื่อจริงเอาคุณวิชิตวิชิต อ่ะเอาไว้ก่อนวิชิตไปนั่ง มือมือวิชิตจะไปแง้มกระโปรง <laughs> วิชิตวิชิตอย่าลามกอย่าลามกจกกระเปรตวิชิตลงมา นี่คนนี้สวยมากคงจะต้องเป็นนางเอกนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ว้าวโอ้โหมัดหนังยางอย่างนี้เสียเลย <laughs> เสียเลย ทำทรงผมสวยนะชุดก็สวยไหมพรม คนนี้เปลี่ยนชุดได้มีหลายชุดเห็นไหม มีหลายชุดหลายชุดเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูงั้นดูตัวอื่นก่อนดูตัวอื่นก่อน ตาตาบอยตาบอยอย่าให้ผู้หญิงนั่งรู้รู้สึกเปลี่ยวเหงา take care ด้วย อืมงั้นเอองั้นงั้นเอ่อโอบนะครับโอบเอ่อขออนุญาต โอ้ยมือมือมือนี่นี่มีพิการละพิการละเออเอออย่างนี้ อ่าขออนุญาตโอบนะครับ อืม อืมเอ้ยอย่าไปรัดคอครับโอบเฉยๆ อ่าขอขออนุญาตนะครับอ่าดูแล take care ด้วยวิชิต ตอนนี้ก็น่ารักนะ ปรบมือสิคะรออะไรปะแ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 ปะอ่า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 นี่เอ๊ะนี่ชื่ออะไรดีจอยจอยจอยคนนี้ ชื่อจอยดีกว่าจี๊ดจี๊ดจี๊ดชื่อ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 จี๊ดดีกว่าจี๊ดเราอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะจี๊ด เราว่าจี๊ดโป๊ <laughs> จี๊ดควรใส่เสื้อดีๆเลย อย่าให้สิบแปดบวกเออดีมากอ่ะจี๊ดไปนั่งรอกัน ตัวนี้จะเป็นผีในละครของพี่ทองดี เพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรเหรอ และนี่ก็อ๋ออ๋อติดผมหยิบผมเข้ามา นี่ก็อันนาอันนา อันนา พี่เอลซ่าอันนาหน้ากระเห็นไหมอันนาชุดสวยเลย ขาก็ขยับได้เห็นไหมดูนะ เตะปลายคางวิชิตก็ได้เนี่ย เห็นไหม อ่ะมาดูเสื้อผ้านี่พี่ทองดีซื้อ ชุดนี้ก็น่ารัก ชุดนี้ก็สวย นางเงือกก็มีเงือกเงือกเงือก อ่ะเดี๋ยวขอ ลองถอดชุดนี้ก่อน ถอดไงอ่ะ มันแกะกระดุมไม่ได้อ่ะ ถอดหัวก่อน <laughs> เขาเล่นกันอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย โอ้ พี่ทองดีไม่ได้จะเอาตุ๊กตามาเล่นนะเด็กๆพี่ทองดีจะเอามา เอ่อ ทำละครอ่ะเอ้ยถอดไงล่ะโอ้ยโอ้ยโป๊ก็น่าเกลียดอ่ะโอ้ยตาวิชิตอ่าตาวิชิต ผู้หญิงเขาจะโป๊ปิดตาไหม แอบแอบมองก็พออ่า อ้าวถอดไม่ได้ อ่ะอ๋อเปลือยออกมาแล้วขอโทษนะ ขอโทษนะคนสวย โอ้โหมีดันทรงด้วยมีดันทรงด้วย โอ้ยใส่สายเดียวกัน อ๋อตัวเองแขนแขน เอ๊ยยังไงพี่ทองดีก็เป็นผู้ชายพี่ทองดีก็เป็นผู้ชายใส่ไม่เป็น โอ้ยโป๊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 รีบปิดรีบปิดตาวิชิต เลือดกำเดาพุ่งอ่า ใส่ได้ละ อ่ะ ทีนี้ก็เป็นชุดนี้แล้วนะ ใส่ไว้ปิดเอามือเอานิ้วปิดไว้ด้วยโป๊ อุ๊บ นี่ ได้แล้วนางเงือกนางเงือกอ่ะนั่ง นั่งอ่ะโหแผลบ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  ฉันเป็นนางเงือกจ้ะ อืม เอาละครับและนี่ก็เป็นตุ๊กตาครับเด็กๆที่พี่ทองดีซื้อมาตีอ่ะวิชิตเอามือลงได้แล้วอ่า ซื้อมาเพื่อที่จะตั้งใจจะทำละครสนุกๆให้เด็กๆดู เดี๋ยวขอเตรียมฉากแล้วก็คิดเรื่องราวก่อน เอาแบบตลกๆนะ
ผู้หญิงเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ย ผมไม่มีวันมองหรอกครับ เป็นการไม่ให้เกียรติเธอครับ
อ่ะแล้วเป็นยังไงอ่ะเมื่อกี้อ่ะเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า
อ่าอืมขาวมากเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ได้มองครับ
<laughs> โอเคเด็กๆ แล้วเดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันนะครับ พี่ทองดีขอ คิดเนื้อเรื่องหาฉากสวยๆ มาทำให้เด็กๆดูก่อน คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย